สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม TORA นักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ นมเมจินะครับผมซึ่งรุ่นนี้จะเป็นมาเวลนะครับผมนี่ครับ มาเวลเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับผม มี8ลาย8แบบให้สะสมด้วยกันนะครับผม นี่ครับ8แบบ8รสชาตินะครับผมนี่ครับนมเมจิมาเวลนะครับผม เรามาดูกันที่ขวดแรกกันเลยครับ ขวดแรกนะครับ อันนี้จะเป็นไอรอนแมนนะครับทุกคนนี่ครับ รสไขมัน 0% นะครับ นี่นมเมจิมาเวลนะครับ อันนี้จะเป็นไอรอนแมนนะครับ ต่อมานะครับผมขวดที่2จะเป็นกัปตันอเมริกานะครับผมนี่เท่ๆแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรสนมโคนะครับผม นี่ครับ นมเมจินะครับผม ขวดที่3ครับ อันนี้จะเป็นเดอะฮักนะครับผมมาเวลเดอะฮักนะครับกลิ่นเมลอนญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับผม ขวดที่4นะครับผมอันนี้จะเป็นทอนะครับ เทพเจ้าสายฟ้านะครับผมนี่กลิ่นกล้วยนะครับ นี่ครับผม นมเมจินะครับ ต่อไปครับ ขวดที่5นะครับ เป็นสไปเดอร์แมนนะครับผม นี่ครับมาเวลสไปเดอร์แมนรสช็อกโกแลตนะครับผม นี่ครับ เท่ดีนะครับผมต่อไปครับผม เป็นกัปตันมาเวลนะครับผมนี่กัปตันมาเวลกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับนี่สีสันสดใสนะครับผมเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผมกัปตันมาเวลนะครับ ต่อไปครับ เป็นแบล็คแพนเทอร์นะครับผม มาเวลแบล็คแพนเทอร์นะครับรสกาแฟนะครับผมนี่ ขวดสุดท้ายครับเป็นแอนท์แมนนะครับทุกคนนี่ครับมาเวลรสช็อกโกแลตมอลต์นะครับ นี่ครับผมรสช็อกโกแลตมอลต์มาเวลแอนท์แมนนะครับเท่ๆแบบนี้นะครับใครที่ชื่นชอบมาเวลนะครับ แก๊งอเวนเจอร์นะครับก็สามารถไปหาสะสมกันได้นะครับผมเป็น Limited Edition นะครับผมนี่ครับนมเมจิรุ่นนี้จะเป็น Marvel Studio นะครับผมเท่ๆแบบนี้กันเลยนะครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผม นี่ครับ แก้วน้ำลายมาเวลอเวนเจอร์นะครับทุกคนนี่ ทุกคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าจะได้มายังไง ก็คือเมื่อเราซื้อสินค้านมเมจิครบ109 บาทนะครับ เรามีสิทธิ์แลกซื้อแก้วน้ำนี้ได้1ใบเลยนะครับผม นี่ครับ รับฟรีเลยนะครับ เมื่อซื้อสินค้านมเมจิครบ109 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูแก้วน้ำกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ แก้วน้ำก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่โอ้ยเท่มากๆเลยครับ นี่ครับ เป็นแก้วน้ำมาเวลนะครับผม ทำได้ดีเลยนะครับมีฝาปิดแบบนี้ด้วยนะครับนี่ครับมีรูใส่หลอดนะครับ อุ้ยถือว่าสาวกมาเวลนะครับสาวกแก๊งอเวนเจอร์ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม สามารถไปหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับผม นี่นะครับ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีไม่ได้แล้วนะครับแก้วใบใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ